สวัสดีครับ นักศึกษากศน.ทุกคนนะครับ พบกับช่อง Kroosin Channel นะครับ สำหรับในช่วงนี้ก็จะเป็นการสอบระหว่างภาคเรียนหรือสอบกลางภาคนะครับ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ครับ และในการสอบ กลางภาคนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2แบบด้วยกันนะครับ แบบที่ 1สำหรับนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ก็คืออยู่บ้านตัวเอง หรืออยู่ในอำเภอบ้านกรวดนะครับ จะให้สอบ ตามสถานที่นะครับ ตามห้องสอบที่คุณครูได้จัดเตรียมไว้นะครับ เป็นรายตำบลไป ในส่วนแบบที่2นะครับสำหรับนักศึกษาที่ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไปทำงานต่างจังหวัดอย่างนี้นะครับ ซึ่งอยู่ห่างไกล เดินทางไปมาลำบากนะครับ และอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดด้วย ทางกศน.จึงได้พัฒนาระบบนะครับ การสอบแบบออนไลน์ ซึ่งจะใช้ในการสอบกลางภาคนี้เท่านั้นนะครับ ย้ำกลางภาคนี้เท่านั้นครับ ส่วนการสอบปลายภาคยังคง สอบในห้องสอบเหมือนเคยนะครับ เหมือนเช่นเคยที่ผ่านมา ซึ่งนักศึกษาต้องเดินทางมาสอบ แต่ว่าคุณครูเขาก็จะแบ่งสอบไปตามตำบลไปนะครับ มาว่ากันเรื่องการสอบนะครับกลางภาค การสอบกลางภาคนี้นะครับ จะสอบตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 22 กันยายนนะครับ และสิ่งที่นักศึกษาต้องทราบก็คือตารางสอบนะครับ ซึ่งคุณครู เอามาให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ตารางสอบนี้นะครับ นักศึกษาต้องทราบถึง ระดับการศึกษาของตัวเองนะครับ ประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ เราอยู่ระดับชั้นไหนต้องทราบด้วยนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นรหัสนักศึกษา 10 หลักนะครับ อันนี้ ต้องรู้นะครับ ต่อไปชื่อตัวเอง รู้อยู่แล้วครับ ไม่ต้องบอก แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยนะครับ วิชาที่ใช้สอบนะครับ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ การลงทะเบียนนะครับ ในภาคเรียน นี้นะครับ จะไม่เหมือนกัน ซึ่งรายวิชาสอบนั้นจะประกอบไปด้วยนะครับ วิชาเลือกเสรี วิชาบังคับนะครับ นักศึกษาต้องทราบด้วยนะครับ ไม่งั้นจะ เข้าห้องสอบออนไลน์ไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้พูดถึงการสอบออนไลน์นะครับ สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัด เมื่อนักศึกษานะครับทราบถึงนะครับ วิชาที่สอบแล้วนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างของนักศึกษาวราพรเสาเปีย เขาเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษานะครับ เมื่อทราบถึงวิชาที่สอบทั้ง 3 วิชานี้แล้วต่อไปนะครับ เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ห้องสอบ ที่คุณครูได้ เดี๋ยวคุณครูจะแชร์ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ใช้ในการสอบกลางภาคนี้นะครับ อ๋อในสอบสำคัญก็คือตารางสอบนี้นะครับ ตารางสอบนี้คุณครูที่ปรึกษาหรือว่าครูประจำกลุ่มของเราจะ เป็นคนแจ้งให้ทราบเองนะครับ หรือถ้านักศึกษาคนไหนยังไม่ทราบถึงตารางสอบก็ให้ติดต่อคุณครูที่ปรึกษา ตัวเองนะครับ ไม่อยากให้พลาดโอกาสในการสอบครั้งนี้เป็นการสอบเก็บคะแนนนะครับ เมื่อเราทราบถึงตารางสอบแล้ว ส่วนต่อไปก็คือเข้าเว็บไซต์นะครับ เข้าเว็บไซต์ ที่ใช้สอบเว็บไซต์ที่ใช้สอบนะครับนี่ครับเป็นลิงก์เว็บไซต์ ซึ่งคุณครูจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็จะแชร์ไปยังกลุ่ม ไลน์ของกศนตำบล ทุกตำบลนะครับ คุณครูเขาก็จะแชร์ไปแล้วนะครับ นักศึกษาก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดคลิกเข้าไป ในการเข้าลิงก์นี้นะครับ นักศึกษาสามารถเข้าโดยใช้อุปกรณ์มือถือหรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ ได้หมดนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ส่วนคุณครูก็ใช้ เครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ ในการ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ หน้าเว็บไซต์นี้นะครับ เขาก็จะมีตารางสอบให้นะครับ ทั้ง 3 ระดับชั้นด้วยกันประถมศึกษา ม.ต้นนะครับ และม.ปลายนะครับ มีทั้ง 3 ระดับนะครับ เมื่อกี้นะครับครูให้ดูตารางสอบ ทราบกันแล้วใช่ไหมครับ เขาจะมีรายวิชาให้เลือกก็คือเป็นวิชาบังคับ หรือว่าวิชาเลือกเสรีนะครับ ซึ่ง เมื่อกี้นะครับยกตัวอย่างของวราพรนะครับ ของวราพรเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยว ย้อนกลับไปในที่ตารางสอบนะครับ ของวราพรนี้เขาจะสอบด้วยกันอยู่3วิชานะครับ วิชาแรกเขาจะสอบวิชา อาเซียนศึกษา ซึ่งเป็นวิชาเลือกเสรีนะครับ วิชาเลือกเสรี ตารางสอบของเขานะครับ ไปดูที่เว็บ ห้องสอบนะครับออนไลน์ แต่ว่าก่อนกดเข้าไปนะครับ ไปดูได้นะครับ ประถมศึกษา นะครับ วราพรเรียนอยู่ชั้นระดับชั้นประถมศึกษานะครับ ให้คลิกเข้าไปดูตารางสอบของประถมนะครับ ถ้าอยู่ม.ต้นก็กดเข้าไปยังตารางสอบม.ต้นนะครับม.ปลายก็เช่นกันนะครับ อันนี้เป็น ของประถมนะครับ ของประถมเขาจะมีตารางสอบ ซึ่งเขาเอาไว้นะครับ ซึ่งเขาเอาไว้ยังหน้าเว็บนะครับ เมื่อกี้เป็นวิชาอาเซียนนะครับ วิชาอาเซียน ตรงนี้ครับอาเซียน วิชาอาเซียนนี้ เขาจะให้สอบอยู่ด้วยกัน3ครั้งนะครับครั้งแรกก็คือสอบวันที่ 18 กันยายน 2564 เวลานะครับ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ แล้วก็รอบที่ 2 ก็ให้สอบวิชาอาเซียน สอบวันที่ 20 กันยา 2564 นะครับ เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะครับ แล้วก็รอบที่ 3 นะครับ เขาให้สอบวันที่ 22 กันยา 2564 ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 3 รอบนะครับ แต่ละวิชาจะมี 3 รอบในการเปิดสอบนะครับ ซึ่งให้นักศึกษาเลือกรอบการสอบที่มีความพร้อมมากที่สุดนะครับ อาจจะเป็นรอบแรกก็ได้นะครับ หรือรอบ 2 ก็ได้ หรือรอบ 3 ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวก แต่ จะเข้าสอบได้เพียง 1 ครั้งนะครับ จะเข้าสอบได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้น หรือถ้าเข้าสอบหลายครั้งเขาจะนับเฉพาะครั้งแรกนะครับ เป็นคะแนนนะครับ ในการเข้าสอบนั้นนักศึกษาจะต้อง ทำเวลาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาให้สอบ วิชาละ 1 ชั่วโมงนะครับ วิชาละ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างของวิชาแรกของนักศึกษาวราพรเจ้าเปียนะครับ ซึ่งอยู่ระดับประถมศึกษา เดี๋ยวต่อไปเราไปดู การเข้าเมื่อทราบถึงวันเวลาแล้วนะครับ ต่อไปไปเลือกนะครับ ไปเลือก วิชาเลือกเสรีนะครับ ประถมศึกษาเขาเรียนอยู่ชั้นประถมนะครับวราพร กดเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับ ข้างในนี้ เขาก็จะมี วิชาให้เลือกนะครับ วิชาให้เลือก ตามตารางแล้ววิชานี้ไม่ได้สอบตอนนี้นะครับ เขาให้สอบตามตารางสอบซึ่งอยู่หน้าเว็บ วิชาอาเซียนศึกษานะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ในตอนนี้ยังเข้าสอบไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่ายังไม่ใช่เวลาในการสอบ ซึ่งที่ครูบอกไปแล้วนะครับ ยังหน้าเว็บนะครับ ยังหน้าเว็บไซต์นี้นะครับเขาบอกว่า ต้อง สอบตามตารางสอบเท่านั้นเขาถึงจะเปิดระบบให้สอบนะครับ อย่างวิชาอาเซียนนี่ รอบที่ 1 คือ สอบเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ซึ่งเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะครับในการสอบของวันที่ 18 กันยายนนะครับ นี่คือรอบที่ 1 รอบที่ 2 นี่นะครับวันที่ 20และรอบ3นะครับวันที่ 22 กันยา นะครับ ให้เลือกสอบ ในช่วงเวลาที่มีความพร้อมมากที่สุดเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นการอำนวยความสะดวกสำหรับนักศึกษาที่ อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลๆนะครับเป็นการสอบแบบออนไลน์ นะครับ ส่วนนะครับ เมื่อถึงเวลาสอบแล้วเขาจะเปิดระบบให้เข้าสอบ นะครับ เขาจะให้กรอกนะครับสิ่งที่ครูเคยบอกไว้ตอนต้นนะครับ สิ่งที่ครูบอกไว้ตอนต้นก็คือ รหัสนะครับ รหัสนักศึกษาต้องทราบด้วยเขาจะให้กรอกรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็ชื่อตัวเองนะครับ อันนี้จะเป็นให้กรอกนะครับ เป็นการซักซ้อมนะครับในการสอบ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คง เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ